เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงคำไทยที่มักเขียนผิดกันแบบบ่อยมากๆเลยนะครับผม ซึ่งเราจะมีคำศัพท์ที่ถูกต้องกับคำที่มักเขียนผิดไว้ซึ่งคำที่ถูกต้องจะอยู่ฝั่งซ้ายมือส่วนคำที่ผิดจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับผมเรารวมมาทั้งหมด20คำกันเลยทีเดียวเรามาดูกันว่าคุณจะเขียนคำนั้นถูกหรือเปล่ากันแน่ คำแรกนะครับคำว่าศีรษะนะครับลองสะกดในใจครับว่าคำว่าศีรษะนี่สะกดยังไงนะครับ โอเค ถูกยัง คิดได้แล้วใช่ไหมครับซึ่งที่จริงคำว่าศีรษะสะกดด้วยสอศาลาสระอีรอเรือแล้วก็สอฤษีสระอะนะครับแต่บางคนจะมักเขียนเป็นสอศาลารอเรือสระอีสอฤษีสระอะนะครับซึ่งอ่านว่าสรีสะนะครับซึ่งไม่ใช่เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูคำที่2กันนะครับคำว่าหลงไหลนะครับ คุณคิดว่าจะเขียนยังไง เราคิดในใจนะครับหลงไหลนะครับ โอเคเรามาดูนะครับหลงไหลนะครับสะกดคำที่ถูกต้องคือหอหีบลอลิงงองูสระไอไม้ม้วนหอหีบแล้วก็ลอลิงนะครับผม ซึ่งหลายคนเนี่ยจะสะกดเป็นหอหีบลอลิงงองูสระไอไม้มลายหอหีบแล้วก็ลอลิงนะครับซึ่งอาจจะ จำว่าหลงไหลมาจากคำว่าแบบแม่น้ำไหลอย่างนี้นะครับซึ่งมันไม่ใช่เลยนะครับ หลงไหลต้องสะกดเป็นสระไอไม้ม้วนนะครับท่านผู้ชม ต่อมาเรามาดูคำที่3กันเลยคำว่าลำใหญ่ ลองสะกดในใจสิหรือหยิบกระดาษขึ้นมาทดดูก็ได้นะครับว่าคำว่าลำใหญ่สะกดยังไง โอเคนะครับเฉลยแล้วนะครับพร้อมสยาง คำว่าลำไรลำไรคำว่าลำใหญ่คำที่ถูกต้องคือลอลิงสระอำ แล้วก็สระไอไม้มลายแล้วก็ยอยักษ์นะครับซึ่งหลายคนเขียนลำไยผิดเป็นลอลิงสระอำสระไอไม้ม้วนแล้วก็ยอยักษ์นะครับซึ่งมันไม่ใช่นะครับมันเป็นสระไอไม้มลายนะไม่ใช่สระไอไม้ม้วนนะครับ ต่อมาเรามาดูคำที่4กันนะครับคำที่4คือคำว่าสัมมนานะครับอาจจะได้ยินในงานแบบ ที่เขาจะพูดกันนะครับของสัมมนาคุณหรือ สัมมนา อะไรประมาณนี้นะครับก็น่าจะมีความหมาย หลายความหมายพอสมควร นะครับซึ่งเราเขียนคำว่าสัมมนาสิครับ โอเคเสร็จยัง สัมมนานะครับสะกดอย่างนี้นะครับสอเสือแม่นอากาศมอม้ามอม้านอหนูสระอานะครับซึ่งบางคนจะเขียนว่าสัมนานะครับก็คือสอเสือแม่นอากาศมอม้านอหนูสระอานะครับซึ่งไม่ใช่นะครับ มีมอม้า2ตัวนะครับจะเอาไว้สัมมนานะครับ ต่อมาคำที่5คือคำว่าเลิกรานะครับซึ่งปกติคำพูดเราคือเลิกลาใช่ไหมครับ เลิกลาก็อาจจะจำลอลิงมานะครับแต่ไม่ใช่นะครับมันเป็นคำว่าเลิกรานะครับก็คือมีเป็นรอเรือนะครับ จะเป็นคำว่าสระเอลอลิงสระอิ กอไก่รอเรือสระอานะครับมันคือคำว่าเลิกรานะครับไม่ใช่เลิกลานะครับไม่ใช่ ต่อมาคำที่6นะครับคือคำว่า คุกกี้ ไหนลองเขียนคำว่าคุกกี้ดีครับ คำว่าคุกกี้นะครับจะเป็นคอควายสระอุกอไก่กอไก่สระอีไม้โทนะครับซึ่งอ่านว่าคุกกี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่คอควายสระอุไม้โทกอไก่กอไก่สระอีไม้โทนะครับซึ่งไม่ใช่นะครับคุกกี้ไม่มีไม้โทนะครับตรงคำว่าคุกนะครับ เป็นคุกคุกคุกเขียนเหมือนกับ คุกตารางอะไรประมาณนี้ครับติดคุกอย่างนี้ คำว่าคุกเขียนอย่างนั้นนะครับไม่มีไม้โทนะครับ ต่อมาคำที่7นะครับคำว่าผูกพันนะครับซึ่งหลายคนจะจำคำว่าผูกพันมาจากแบบพันมาจากพันไม้หรือไม่ก็สูญพันธุ์ หรือไม่ก็พันสัตว์อย่างนี้นะครับซึ่งไม่ใช่นะครับผูกพันไม่มีอะไรกันลันเลยนะครับ พอพึ่งสระอูกอไก่พอพานพอพานพอพานแม่นอากาศนอนหนูนะครับเอ้ยไม่ใช่ พอพึ่งสระอูกอไก่พอพานแม่นอากาศนอนหนูนะครับคำว่าผูกพันนะครับ ไม่มีอะไรกันลันนะครับส่วนคนจะมาเขียนเป็น พอพึ่งสระอูกอไก่พอพานแม่นอากาศนอนหนูแล้วก็ทอทหารกรันครับซึ่งไม่ใช่นะครับ ต่อมาคำที่8นะครับคำว่ากาลเทศะนะครับ ก็คือบางคนจะเขียนเป็นกอไก่สระอาลอลิงแม่นอากาศไม่ใช่กอไก่สระอาลอลิงสระอะสระเอทอทหารสอสาราแล้วก็สระอะนะครับไม่ใช่นะครับ กาลเทศะ จะเขียนเป็นการเทศะนะครับจะเป็นกอไก่สระอาลอลิงสระเอทอทหารสอสลาสระอะนะครับกาลเทศะนะครับผมต่อมาคำว่า กระไม่ใช่คำว่ากระเป็นคำว่ากะเพรานะครับ กะเพรานะครับเราเขียนครับกะเพรา ซึ่งบางคนจะเขียนคำว่ากระเพราเป็นกอ ไก่รอเรือสระอะสระเอพอพาน รอเรือสระอานะครับซึ่งบางคนจะเขียนว่า กระเพรานะครับกระเพรามันไม่ใช่นะครับ มันอ่านว่ากะเพรานะครับไม่ใช่กระเพรานะครับผิดนะครับผิด ต่อมาคำที่10คือคำว่าเสน่ห์นะครับ บางคนนะครับจะเขียนเสน่ห์ผิดๆกันมามากมายนะครับซึ่งคำว่าเสน่ห์นะครับจริงๆแล้วเป็นสระเอสอเสือนอหนูไม่เอกแล้วก็หอหีบกันลันนะครับจะอ่านว่าเสน่ห์นะครับซึ่งบางคนก็มาเขียนผิดกันมากเลยคำนี้ซึ่งมันเป็นคำที่ไม่ค่อยคุ้นที่ใช้บ่อยมากนะครับ ต่อมาคำว่าแกงกะหรี่นะครับแกงกะหรี่นะครับ ทำไมต้องย้ำบ่อยก็ได้มั้ง นะครับแกงกะหรี่จะเขียนว่าสระแอกอไก่งองูกอไก่สระอะหอหีบรอเรือสระอีแล้วก็ไม่เอกนะครับ จะอ่านว่าแกงกะหรี่นะครับแต่บางคนมักจะเขียนเป็นแกงกระหรี่แต่ไม่ใช่นะครับมันอ่านว่า แกงกะหรี่นะครับ ต่อมาคำที่12นะครับคำว่าประนามนะครับประนามนี่มันคนจะเขียนนามเหมือนนามนามสกุลอะไรมันนี้เป็นนามนะครับแต่ไม่ใช่นะครับประนามเป็นปอปารอเรือสระอะ นอเนนสระอามอมานะครับ อ่านว่าประนามนะครับ แต่ว่าบางคนจะมาเขียนเป็นปอปลารอเรือสระอะนอหนูสระอามอมานะครับ ซึ่งไม่ใช่นะครับ ผมประนามไม่ได้เขียนอย่างนั้นนะครับ ต่อมาคำที่ 13 นะครับคำว่าใต้ฝุ่นนะครับ บางคนจะติดคำว่าใต้มาจากแบบใต้ถุนหรือใต้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่นอากาศก็จะเป็น ไม้ม้วนนะครับสระไอไม้ม้วนแต่ไม่ใช่นะครับคำว่าใต้ฝุ่นเป็นสระไอไม้มลายนะครับ จะเป็นสระไอเต่าเต่า ไม้โทฟอฝาสระอุไม้เอกแล้วก็นอหนูนะครับอ่านว่าใต้ฝุ่นนะครับ ต่อมาคำที่ 14 นะครับคำว่าประหลาดนะครับ ประหลาด แต่ว่าเวลาเราพูดเราจะพูดคำว่าประหลาดเฉยๆนะครับแบบคุยกับเพื่อนก็ประหลาดเฉยๆอะไรประมาณนี้ครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ต้องอ่านว่าประหลาดนะครับ คือถ้าเราอ่านว่าประหลาดแค่นี้เราก็เขียนได้ แต่ว่าถ้าอ่านประหลาดบางคนก็เขียนไม่ได้ไงแต่ว่าถ้าให้เป็นคำศัพท์ก็คงไม่มีใคร มาดูมาแก้ให้เรานะครับ โอเค ซึ่งคำว่าประหลาดสะกดอย่างนี้ครับปอปลารอเรือสระหอยหีบลอลิงสระอาเดเด็กอ่านว่าประหลาดนะครับ ต่อมาคำที่ 15คำว่าสังสรรค์นะครับ อย่าลืมนะครับว่าคำว่าสังสรรค์มีคอควายกลันนะครับ อันนี้ต้องจำไว้เลยคำว่าสังสรรค์มีคอควายกลัน ก็จะเป็นสอเสือไม้อากาศงองูสอเสือรอเรือรอเรือคอควายกลันนะครับ หรือ double รอคอควายกลัน <laughs> double รอมันมีด้วยเหรอวะโอเคช่างมัน ต่อมาคำที่ 16นะครับน้ำมันก๊าซ น้ำมันก๊าซนะครับ ไม่ใช่น้ำมันก๊าซ นะครับ จะเป็นนอหนูสระอำแล้วก็ไม้โท แล้วก็มอม้าไม้อากาศนอหนูกอไก่ไม้ตรีนะครับ แล้วก็สระอาเดเด็กนะครับ จะอ่านว่าน้ำมันก๊าซนะครับ ซึ่งบางคนจะเขียนเป็น กอไก่ไม้ ตรีแล้วก็สระอาชอช้างครับ ซึ่งไม่ใช่นะครับ ต่อมา คำว่าอนุญาตนะครับ บางคนจะติดคำว่าญาตินี่มาจาก ญาติพี่น้องนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับคำว่าอนุญาตไม่มีสระอินะครับ อนุญาตเขียนออ่างแล้วหนูสระอุยอผู้หญิงสระอาเต่าเต่านะครับอ่านว่าอนุญาตนะครับ ไม่มีสระอินะครับ ต่อมาคำที่ 18 คือคำว่าฉะนั้นนะครับ ฉะนั้นบางคนจะย่อสั้นๆ เพราะว่าอาจจะคิดว่าเป็นคำที่แบบมีลูกเล่นเยอะอย่างนี้จะเป็นชอชิงนอนหนูไม่นากาศนอนเอ้ยชอชิงนอนหนูไม่นากาศไม่โท นอนหนูนะครับบางคนจะเขียนแต่ไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นคำที่ถูกต้องคือชอชิงสระอะนอนหนูไม่นากาศไม่โทนอนหนูนะครับ อ่านว่าฉะนั้นนะครับ ต่อมาคำว่าคำนวณนะครับ บางคนจะคำว่าจำจะสับสนระหว่างคำนวณกับสำนวนนะครับ ซึ่งมันเขียนไม่เหมือนกันนะครับ คำนวณจะเขียนเป็นคอควายสระอำนอนหนูวอแหวนนอนเนนนะครับ ต่อมาคำว่ากระเทยนะครับ เป็นกระเทยนะครับไม่ใช่กระเทยนะครับ ผมเห็นหลายครั้งน่าจะเขียนเป็นว่ากระเทยแต่ไม่ใช่นะครับ จะเป็นกอไก่สระอะสระเอทหารยอยักษ์นะครับอ่านว่ากระเทยนะไม่ใช่กระเทยนะครับ โอเค จบไปแล้วสำหรับ 20 คำศัพท์ที่มักเขียนผิดบ่อยมากๆเลยนะครับ คุณเป็นคนที่มักเขียนผิดหรือเปล่า คุณเป็นคนที่เขียนคำนั้นผิดหรือเปล่า ลองกลับไปดูตัวคุณเองนะครับว่า คุณเขียนคำนั้นถูกหรือไม่ โอเค วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน เราจะไม่ขอพูดมากนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ถ้าใครอยากให้มีตอนต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วย บ๊ายบาย เจอกันคลิปถัดไป see you again ครับ